เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
One Piece, One One Piece.
ที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านสำหรับในวันนี้นะครับ วันพีซวาโนะคุนิ เราจะมาพูดคุยกันหลังอ่านตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบห้า กันสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งสิ่งที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของตอนเลยนี่ก็คือทั้งตอนเนี่ยมันสู้กันสู้กันสมใจอยากกันเลยทีเดียว ดังนั้นสำหรับใครที่รอมานานนะครับว่าเมื่อไหร่มันจะได้ฟาดปากกันสุดพลังสักทีมือนี่แหละของจริง นะครับด้านไคโดเองเนี่ยเห็นลูฟี่ในร่างใหม่ไฉไลกว่าเดิมก็รู้สึกนึกในใจว่าอุบะ มันไปเฮ็ดอย่างมาถึงทรงพลังซำนี่แม่นอย่างคือเก่งได้เก่งดีเก่งบอลี่ล่อเก่งกระดอกกระเดียเก่งแบบเพลี้ยแห้งเก่งคือเก่งคาเก่งพยักพเยิดเก่งแต่เกิดบ่นอบัดนี้แม่พลังยางยืดส่งอิทธิพลต่อสิ่งรอบข้างมันก็น่าจะเป็นการตื่นของสายพารามิเซียมิผิดแน่แต่ทว่าการกลายร่างขนาดนั้นมันต้องเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของสายโซอนมิใช่หรือนะครับไคโดคิดแบบนี้แล้วก็สู้กันเลยนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่พีคมากๆนะครับดังที่หลายๆคนล่ำลือครับเอาจากความรู้สึกตอนอ่านนี่โอ้โห ไคโดนี่ปากบอกรู้สึกแปลกแต่ก็พุ่งเข้าแดกลูฟี่กะขยี้เสียให้ม่องแต่ลูฟี่ใช้การพองตัวเข้านัวในตัวมังกรลอยละล่องพุงป่องจากการขยายตัวแล้วพาทัวลอยขึ้นฟ้าพร้อมโชว์หลาหน้าติงตองไคโดพุงป่องๆน่ารักไหมน่ารักไหมลูฟี่ด้านในหัวไคโดก็โอ้โหเห็นแสงอยู่รำไรเลยยืดมือพุ่งเข้าใส่ทะลุจากในตาเอาฮาด้วยหน้าทะเลนของไคโดแล้วก็โผล่ออกมาด้วยท่าลี้ภัยยางยืด ออกมาแล้วก็ขำทำท่าฮ่าฮ่า ยิ้มแบบมีเล่ห์กลพร้อมพ่นลมลอยขึ้นฟ้าตกลงมาเป็นยักษ์ตัวใหญ่ใส่ท่ากีก้านคนยักษ์ยางยืด แต่อนิจจาที่วางขาเข้าหน้าไคโดพอดีเลยไม่มีโอกาสอัดเพราะไคโดกัดเข้าไอ้นั่นของลูฟี่เต็มๆหมายถึงลำตัวนะครับ คืออ้อมตัวมากัดสีข้างแทนเพราะว่าถ้ากัดไปตรงๆนี่เลทการ์ตูนจะเปลี่ยนจากโชเนนเป็นยาโอยแต่ลูฟี่ก็ยังทรงพลังดีไม่มีผิดเพี้ยนจับไคโดร่างมังกรบิดบี้ขยี้หัวและหางพร้อมโดดยางเอ้ยโดดเชือกเล่นซะอย่างนั้นพลันตกลงมาหน้ายังไม่ทิ่มดินก็กินพลังเพลิงโบโลเบลดของไคโดไปหนึ่งดอกซึ่งไม่ใช่แค่ถลอกแต่ดำเป็นตอตะโกพร้อมหัวหยิกแบบมุกการ์ตูนฝรั่งแต่ยังฟื้นตัวได้ตามปกติพร้อมวิ่งท่าปั่นขาเป็นวงกลมผสมโรดรันเนอร์พุ่งเข้าใส่เปลวไฟลุกท่วมพร้อมควงหมัดอัดกับไคโดให้น่วมแต่โดนไคโดใช้ไตรโลกาฟาดหน้าทิ่มลงไปทำหน้าตาถลนสุดฮาอ้าปากลิ้นยาวยืดสร้างความแตกตื่นให้คนข้างล่างไม่พอพวกรอคิดและอื่นๆก็ทำตาถลนแบบการ์ตูนแก๊กกันทั่วหน้ากะฆ่าคนอ่านให้ขำจนขาดใจตายกันเลยทีเดียว ตัวผมนี่เรียกได้ว่าขำจนสลบต้องส่งโรงพยาบาลนอนพักฟื้นไปคืนหนึ่งนะครับเพิ่งฟื้นออกมาเลยทำคลิปช้าไปหนึ่งวันกันเลยทีเดียว ว่าแล้วลูฟี่ก็เอาหัวตัวเองมุดออกมานั่งอ้าซ่าทำท่าพลังหมดแต่ช่วงทดเวลาก็ดูท่าจะอีกนานแม้ทั้งคู่จะหอบซี่โครงบานแต่ยังมีไม้เด็ดงัดกันมาใช้เรื่อยๆ โอ้ยหมดลมแล้ว ช่วงนี้น่าสนใจครับที่ยามาโตะบอกว่าลูฟี่ทั้งผมและเสื้อผ้าเนี่ยกลายเป็นสีขาวหมดเลยเออในอนิเมะนี่น่าจะเท่ดีนะครับดูจากสีขาวดำกับสไตล์การต่อสู้แบบการ์ตูนแก๊กฝรั่งนี่ผมคงต้องถอนคำพูดที่บอกว่าเป็น reference การ์ตูนแก๊กยุค เจ็ดสิบ เพราะว่าถ้ามาเป็นแบบนี้เนี่ยอันนี้น่าจะเก่ากว่านั้นนะครับก็คือเป็นแอนิเมชันสายยางยุค สามสิบ นะครับช่วงปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ที่จะเป็นการ์ตูนขาวดำมีการเคลื่อนไหวย้วยๆแล้วก็การเล่นหน้าเล่นตาท่าทาง acting นะครับแบบที่ลูฟี่ทำด้วยความที่สมัยก่อนเนี่ยเป็นการ์ตูนใบ้ก็คือมีเสียงประกอบนะครับแต่ว่ามันไม่ได้คุยกันเน้นสื่อสารกันด้วยท่าทางมีอ้าปากค้างตาถลนวิ่งวนขาเป็นวงกลมอะไรแบบนี้มีหมดเลยดังนั้นสไตล์การต่อสู้ของลูฟี่ในร่างนี้นี่ถ้าจะเรียกกันง่ายๆก็เรียกว่าเป็นสไตล์ลูนี่ตูนก็ได้มั้งครับหรือว่าถ้าในยุคไม่นานมากเนี่ยหลายๆคนจะนึกถึง The Mask หน้ากากเทวดาของ Dark House Comic ก็ได้แต่ว่าอันนั้นเนี่ยจะเป็นยุค เก้าสิบ นะครับส่วนเวอร์ชันภาพยนตร์เมื่อปี เก้าสิบสี่ อันนั้นสนุกมากพากย์ไทยสุดยอดมากนี่ต้องเวอร์ชันม้วนวิดีโอของทีมพากย์ ซี วี ดี นะครับที่หน้าโอ๊ตจักริดเนี่ยพากย์เป็นจิมแคร์รี่อันนั้นสุดจริง ซึ่งด้วยความที่เห็นว่าพลังมันทำอะไรก็ได้อิสระและหลายคนเนี่ยก็เลยนึกถึง The Mask อันนี้ด้วยซึ่งสไตล์การต่อสู้ของลูฟี่ในเกียร์ ห้า นี่ผมจะขอเรียกว่าสไตล์ขายหัวเราะแล้วกันนะครับเพราะว่าขายหัวเราะมหาสนุกในยุค เก้าสิบ ยุค สองพัน นี่คือฮาจริงนะครับผมชอบมากโอเค พอยามาโตะตกตะลึงทึ่งกับพลังลูฟี่ที่นั่งเหงือกแห้งอยู่ก็พูดชื่อโมโมะทามะคินเอมอนเพโดขึ้นมาปลุกใจและปลุกพลังในตัวขึ้นมาอีกครั้งให้หัวใจเสียงดังขึ้นจนเป็นจังหวะกลองตุ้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 งจากนั้นเนี่ยร่างเกียร์ ห้า ก็กลับมาอีกครั้งอันนี้รู้สึกว่าพอพลังตื่นปุ๊บนี่คือใช้ได้คล่องแล้วนะเพราะว่าเรียกพลังมาได้ดั่งใจจากนั้นเนี่ยก็โดนไคโดหวดเข้าท้ายทอยหน้าย้อยไปตามตะบองของไคโดท้องโยพุงยุบทุบตัวแบนติดดินและยืดตัวโงหัวขึ้นมาใหม่และใส่ลีลาการต่อสู้คู่กับฮาคิเกราะฮาคิราชันเมามันเข้าประจันหน้าแถมท่วงท่ายังส่งอิทธิพลต่อสิ่งรอบข้างใช้หมัดยางชกซะไคโดแทบหัวทะลุแล้วก็หัวเราะ <laughs> สนุกจังนะไคโดเออฮึกเหิมเว้ยมันดีทำไมคลิปนี้มันเหนื่อยอย่างวะ ซึ่งต้องขอบอกว่าที่ผมรู้สึกว่ามันสุดๆขนาดนี้นี่ผมเตรียมใจแล้วก็สะกดจิตตัวเองเรียบร้อยแล้วว่าตอนหน้าเนี่ยมันจะต้องสุดเบอร์แน่ๆพอได้อ่านเนี่ยก็เลยรู้สึกเฉยๆนะครับไม่ได้รู้สึกไม่ชอบหรือผิดใจอะไรเพียงแต่ว่าไอ้มุกฮาที่ยัดๆมาอันนั้นผมไม่ได้ฮากับเขาเฉยๆแต่เป็นอีกตอนหนึ่งที่อ่านสนุกดีนะครับส่วนทางด้านสไตล์การต่อสู้นะผมว่าแปลกดีถ้าเป็นในเวอร์ชันอนิเมะเนี่ยน่าจะทำออกมาได้สนุกขึ้นไปอีกนะครับซึ่งดูแล้วขอบเขตพลังสไตล์ขายหัวเราะของลูฟี่เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะมีวงกว้างขนาดไหนนะครับแต่ใครที่เข้ามาในอาณาเขตความฮาของเทพนิกะแล้วก็จะต้องเอาฮากันสักคนละดอกสองดอกให้สมกับฉายาเทพพระอาทิตย์และจอยบอยที่มาปลดปล่อยทุกคนพร้อมเสียงหัวเราะลื่นเริงบันเทิงใจนะครับมีความเฮฮาอยู่ตลอด ส่วนร่างใหม่ลูฟี่นี่เอาจริงๆผมว่าเกียร์ ห้า นี้เนี่ยน่าจะมีอีกหลายฟอร์มในอนาคตนะครับซึ่งมันน่าจะดีมากๆเพราะว่ายิ่งพอผมเพิ่งทำพอดแคสต์นินทาการ์ตูนนะครับ อี พี ที่คุยกันเรื่องร่างสุดยอดของพระเอกกันไปแล้วนี่ยิ่งรู้สึกว่าเออเฮ้ย ถ้าเทียบกับหลายๆเรื่องเนี่ยลูฟี่มันจะมีอีกหลายๆร่างเนี่ยมันก็ไม่เยอะเกินไปนะครับเป็นอารมณ์กึ่งลุ้นกึ่งเชียร์ด้วยนะครับว่าอย่าให้น้อยหน้าเรื่องอื่นเขาสิ ดังนั้นเนี่ยผมโอเคแล้ว แล้วตอนนี้เนี่ยก็คือเขาใส่ไอเดียลงส่วนนี้แบบเต็มที่นะครับ จากในตอนที่แล้วเนี่ยเราแอบ fail นิดๆนะครับ ตรงที่มีการยัดเอาดราม่าที่เคลียร์เรื่องราวสะสางความแค้นของฮิโยริซึ่งเป็นตัวแทนของตระกูลโคซึกินะครับทำการชำระแค้นโชกุนโอโรจิที่บิ้วมาทั้งภาค เหมือนเอามาเล่าทิ้งเล่าขว้างคั่นจังหวะแปลงร่างของลูฟี่ซะอย่างนั้น คือเราอินกับ moment ของฮิโยรินะครับ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราน่าจะอินแล้วก็เป็น moment ที่มันมี impact มากกว่านี้ ถ้าไม่ใช่ว่าไฮไลท์ทั้งหมดเนี่ยมันเทไปทางร่างใหม่ของลูฟี่สุดฮาตาถลนกันหมดเนี่ยแหละ ส่วนเนื้อเรื่องฝั่งตระกูลโคซึกิกับโชกุนคุโรซึมิโอโรจินี่คือรีบเล่าให้มันจบๆไปแบบไม่กี่หน้าเท่านั้นเอง แบบที่ว่าตอนก่อนๆเนี่ยที่เขาเล่าถึงภูมิหลังของคิงนะครับจบในหน้าเดียวด้วยนะ แต่ตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบสี่ นี่เล่นมุกตาถลนไปแบบโควต้าหลายหน้าจัด ตอนนั้นก็เลยรู้สึกเอ๊ะอะสะกิดใจนะครับ แต่พอเวลาผ่านมาก็ทำใจแล้วก็เข้าใจได้ว่านี่มันคือไฮไลท์ของภาคนั่นก็คือการสู้ตัดสินนะครับระหว่างพระเอกเรากับบอสประจำภาค และก็ทำใจไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็น่าจะทำให้เราเราชอบได้เองแล้วนะ ส่วนในเรื่องของพลังที่ทำอะไรก็ได้ของลูฟี่ในคลิปที่แล้วนู้นนะครับ มีคนคิดว่าผมพูดเล่นนะครับที่ว่าผมจะสรุปให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นเลยนะครับว่าผลปีศาจเทพเจ้านิกะของลูฟี่นั้นนะครับ
เป็นพลังพิเศษจากผลปีศาจ
The sa mart tum here r ri gor die.
อันนี้เข้าใจง่ายสุดเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเคลียร์ทุกอย่าง ซึ่งอันนี้จริงจังด้วยนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วการเฉลยมาแบบนี้เนี่ยและให้พลังมันเป็นแบบนี้ มันจะตอบทุกข้อข้องใจในอดีตที่ผ่านมาของพลังลูฟี่ได้หมดเลย อันนั้นผมพูดจริงนะครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ดังนั้นเนี่ยพอหลังๆมันทำอะไรมามันทำอะไรได้เนี่ยเราก็ไม่แปลกใจละ ซึ่งมันก็ตอบโจทย์นะครับสิ่งที่หลายๆคนข้องใจในอดีตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกันสายฟ้าหรือว่าการปล่อยไฟออกมาได้อะไรแบบนี้ ซึ่งเราก็ได้เห็นกันแบบจุใจในตอนนี้และตอนหน้าและก็ตอนหน้าๆหรือเปล่านะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงนะครับที่ไขข้อข้องใจเพิ่มเติมแต่ว่าจริงๆผมพูดไปใน อี พี นินทาการ์ตูนแล้วแต่เผื่อใครไม่ได้ดูอันนี้เราจะพูดให้แฟนๆวันพีชฟังด้วยก็คือหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ อย่างนี้มันจะแถเกินไปหรือเปล่าลูฟี่กินผลโซออนแล้วตัวมันจะเปลี่ยนเป็นยางตลอดเวลาเลยอย่างนั้นเหรอมันไม่ใช่ว่าคนที่กินผลโซออนไปมันต้องแปลงร่างของมันเองเหรอส่วนในร่างปกติมันก็ต้องเป็นคนธรรมดาสิอันนี้เนี่ย ผมก็จะคิดอย่างนั้นนะครับถ้าไม่ติดว่าเราเห็นไอ้ชอปเปอร์เนี่ยมาตั้งแต่ตอนที่มันขึ้นเรือเนี่ยมันแทบจะอยู่ในโหมดร่างผลปีศาจแทบจะตลอดเวลาเลยนะครับเราอย่าลืมว่าโทนี่โทนี่ชอปเปอร์เนี่ยมันเป็นกวางที่กินผลมนุษย์เข้าไปนะครับแต่ตัวของชอปเปอร์เองเนี่ยก็จะอยู่ในโหมดร่างมนุษย์ปีศาจอยู่ตลอดดังนั้นถ้าลูฟี่จะอยู่ในโหมดร่างยางยืดอยู่ตลอดนี่ก็อ่ะเข้าใจได้โอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนตอนล่าสุดนี้นะครับทางด้านชื่อตอนนี้ก็เหมาะเหม็งดีนะครับคือ next level ดังนั้นเนี่ยการต่อสู้หลังจากศึกนี้ไปเนี่ยมันก็จะยิ่งยกระดับขึ้นไปอีกนะครับดุเดือดอลังการขึ้นไปอีก และถ้าเมื่อไหร่ที่ลูฟี่ใช้เกียร์ ห้า เสียงฮาก็จะมาเยือนใครไม่ฮามันฮานะครับ ไม่เห็นนะมันขำอยู่ตลอดเลยนั่นน่ะดังนั้นนะครับเขาไม่ทิ้งคอนเซปต์เรื่องของพลังเทพที่มาพร้อมความลื่นเริงเฮฮาและเสียงหัวเราะนะครับผมซึ่งเราก็รอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอจบหัวข้อพูดคุยสั้นๆเกี่ยวกับไคโดน้อยปะทะลูฟี่ร่างเกียร์ห้าเก่งจังไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ยังอยู่จนถึงจุดๆนี้แล้วก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามแล้วก็คนที่กดสมัครสมาชิกเพื่อ support ช่องนี้ตลอดมานะครับเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสุดท้ายนี้ฝันดีนะครับ